เออ
เปิดใจสองคนนะ เออ มึงอันนั้นมาแล้วมันมาแล้ว
นี่ก็ฝากช่องไปในตัวเนี่ย
เขาจะเอาถ่ายทั้งปุ่นเขาสิถ่ายทั้งปี
เอา
โดนลุมอ่ะ
คนละมุมห้อง
เออคนละมุมคนละมุมเออ
กลับมาเลยเหรอ
สองซองนะนี่ซองซองไป
มั่ว ดูตาที่
อันนี้
กี่หมื่นแล้วน่ะ
ก็มีหลายๆคนเนาะบอกว่าไอ้ปั้นได้สวย
อัน เฮ็ดบ้านนี่ เรือนหอแม่นบ่
ถามดังๆเนี่ย
เรือนหอ
ได้สวยนะ
บ่อยู่ถามเบาๆทั้งบุญสิมานำ
ก็ลูกหลานเริ่มสวย
แม่นบ่
ภูมิใจมากครับ
อ๋ออันนี้เรือนหอแม่นบ่
เรือนหอใช่ไหมอ่ะมีกำหนดว่า
โอ้ตั้งงบไว้เท่าใด
เออตั้งงบเท่าไหร่
มันบอกได้เหรอ
ได้
มันออกสื่อไม่ได
ประมาณประมาณ
้
ประมาณ
ประมาณ
ก็ไม่เกิน4 ล้าน
อู
โอ้ประมาณบ่เกิน4 ล้านว่าซั่น
้ย
อันนี้เฮ็ดคฤหาสน์เฮ็ดกระต๊อบล่ะ
<laughs> กระต๊อบกระต๊อบ
กระต๊อบ
โอ้นี่แค่กระต๊อบ
อันเนี้ยสร้างข้างหน้าไว้ซื่อๆข้างในก็บ่มีอีหยังเราก็สิไปสร้างกระต๊อบนอนอยู่ข้างในคือเก่า
เออ
<laughs> สร้างกระต๊อบอย่าง
แต่นี่เป็นตอบ
เออเฮ็ดโครง
หม้องนอนก็อยู่เด้อ
ไว้ข้างนอกก็ซื่อ
แม่น
ข้างในเฮ็ดกระต๊อบ
เคยไปเที่ยวบ่ที่ข้างหน้ามันเป็นคือจั่งปราสาทเนี่ยแหละแต่ว่า
ลงสุดเลย
เออ
พอไปข้างหลังมันก็เป็นแค่แผ่นปูนธรรมดา
ที่เดินมาหนึ่งรอบ อ้าวต้องหมดได้ก่อนหรอ
<laughs> บ่มีห้อง
เออ โอ้เฮ็ดเป็นแค่แผ่นปูนไว้ข้างหน้าซื่อ
ไปแล้ว
ไปคนไปถ่ายรูปซื่อ
เออข้างหลังนี่เป็นกระต๊อบ
โดนก่อกวนแล้วครับ
ๆแม่น
เออ
อันสิถามสิถามนะสิถาม
ไม่ไหนวะ
เอาไปแล้วไปแล้วคุณ
ถามถึงเรือนหอ
เออเรือนหอถึงไหนแล้ว
เออก็นี่แหละก็พี่สัมภาษณ์โน่นแต่ผมสัมภาษณ์นี่ไง
ว่าเรือนหอนะตอนนี้ถึงไหนแล้วเออ
ไป ติดตามที่ช่องสรายุทธพุทธศิลป์นะครับ
70%นะคะ นี
นี่่โอ้
อยู่เป็นอยู่เป็น
เป็นไง
อยู่เป็น
อยู่เป็นอยู่เป็น
อืม
อยู่เป็นอยู่เป็นได้ได้ได้ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน
มาหนูถ่ายพี่ชิดบ้าง
ถือว่าผ่านนะเนี่ย
เอา
เป็นไงเป็นไง
เอาพี่แพ้วเป็นยังไง
อันแน่ มาทางนี้อีกแล้ววะเนี่ย
เอาก็เปลี่ยนฟัง
เดี๋ยวก็เปลี่ยนฟัง
ก็เปลี่ยนฟัง
โคกมาพี่บัดนี้โคกมา
ฝั่งนู้นอีกแล้ว
ฝั่งนั้นนะครับ
ได้ข่าวว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นนางบริวารสีขาวบ่
ผู้ใดวะ
องค์น้อย
อยู่ตรงไหนตรงนี้เหรอ
สีหยัง
ไม่รู้นะจำไม่ได้สีขาวมั้งต้องถามป้าอีกทีนึงว่าป้า
สิจำยังได้
เพื่อความเป๊ะเราต้องถามอีกรอบนึง
ขาแรกนี่จำแม่นนะ
อืม เออค่าแรงนี่จำแม่น
ค่าแรงโอ๊ยคุยแล้วค่าแรง
อะไรไม่เคยลืมนะ
เดี๋ยว
ลุงบอกว่าไม่ต่อ ลุงไม่ต่อเลยค่าแรงโอเคตกลง
เออ อืม แต่ต้องถามป้าก่อนลุงไม่ต่อแต่ป้าต่อ
เจ็บปวดมากเลยนะ
เจ็บปวดมากเลย
อืม
เจอคราวนี้แบบ
อืม เป็นไงเอ้ยเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงอันนี้เป็นงานเป็นการนะเอานั่งดีๆ
อะไร
นั่งนั่งนั่ง
นั่งดีๆ นั่งดีๆนั่งพับเพียบเป็นงานเป็นการเออโอเค รู้สึกไงบ้างเวลาที่ได้มาอยู่ที่เนี่ย ความรู้สึกนะความรู้สึกที่แบบ เรามาปั้นพญานาคอยู่เนี่ย
รู้สึกดีค่ะ
นี่เราก็ให้ปากแปรสัมภาษณ์ไป
รู้สึกว่า
รู้สึกดี
เราพายฟรี
ซ้ำเนี่ย
<laughs> อ๋อรู้สึกดีแล้วก็ภูมิใจแล้วก็แบบมันเป็นเกียรติแก่ตัวเองแก่พี่โค้ก
อืม
เพราะว่างานที่เราปั้นออกมาใช่ไหม
อืม
มันมีคนมาศรัทธามีคนมากราบไหว้
อืม
นี่มันดูภูมิใจนะที่เราแบบเป็นคนปั้น
อืม อืม
เองกับมือน่ะแล้วแบบมีคนให้ความสำคัญขนาดนี้
อืม อืม
มันดีมันภูมิใจมาก
เพิ่ม volume หน่อย
เพิ่มวอลลุ่ม
เพิ่ม volume
ไห้แล้ว
มีไมค์ไหม
ไม่มีอะ
อุ้ยร้องไห้แล้ว
ไม่ได้ร้องค่ะ <laughs> อย่ามาบิ้วอย่ามาบิ้ว
เอาบิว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 เอาแบบ
อย่าบิ้วอารมณ์นะ
เจ้าบทบาทสักนิดนึงน่ะเออเอาแบบบิวๆนะ
ก็จะเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนะคะ ถ้าเกิดลุงจ้างต่อไปเรื่อยๆ
อันนี้มันมีผลประโยชน์แอบแฝง
มีรับลมคมในไหม
มันมีผลประโยชน์แอบแฝง
<laughs> อืมเอาถ้าเกิดน้องไม่มาปั้นใช่ไหม ก็จะไม่มีช่างเข้ามาปั้น
เนาะ อืม
เพราะว่าไม่ให้ไปจ้างคนอื่น
แล้วองค์เล็กนี่วางแนวทาง ว่าจะทำยังไงรูปแบบลักษณะแบบไหน
องค์เล็กกว่าตัวองค์ปู่จำลอง
อ๋อ
ขนาดเล็กกว่าปู่จำลอง
อืม
ส่วนขดอะไรนี่ต้องเป็นที่พี่โคกออกแบบแล้ว เพราะว่าลุงบอกว่าเป็นตามสไตล์ตามใจเลย แต่ว่าขนาดก็จะเล็กกว่าองค์จำลอง เพราะว่าเรามีงาน3ชิ้นมารอบนี้ก็คือกำไล
อือฮึ
นาคแล้วก็ดอกบัว แล้วก็ระยะเวลาก็คือต้องปั้นให้เสร็จโอ้ยไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวโดนกดดัน
อืม
ไม่บอกไม่บอก
มันคลาดเคลื่อนได้เสมอ
ใช่ไม่บอกนะ
อยู่ที่อุปสรรค
ถ้ารอบนี้ถ้าทำไม่ได้ตามกำหนดเวลาก็ นะงานต่อไปก็คงจะไม่ได้แล้วแหละ
นานเห็นบ่บ่บอกกำหนด บ่บอก
เดี๋ยวไม่บอกเดี๋ยวไปถามลุงก็ได้
ลุงก็บ่รู้
เออ
เพราะว่าลุงถามก็บ่บอกคือกัน ก็บอกว่าเสร็จวันไหนก็วันนั้นแหละค่ะบู
อืมลุงถามเดี๋ยว
แข็งแกร่งมากเลย
อืม
บ่แม่นดอก ลุงถามกะอีลุงก็วันนี้แหละ <laughs> ถ้าสั่งอาชีพก็สิแบบ
หลังจากที่มาอยู่เนี่ยหลังจากที่แบบมาเฮ็ดงานน่ะ
ค่ะ
มีความรู้สึกดีๆแบบกับเพื่อนร่วมงานหรือว่า ยูทูบเบอร์หรือว่าอิหยังบ่
ก็รู้สึกดี
อืม
แต่ว่ามันอยู่หลายคนอะเนาะ
อืม
อืม
ก็จะแบบวุ่นวายนิดนึงโดยเฉพาะเวลาอยู่กับพี่ชีต
เอาแหละ
อืม
เอา
เอาแล้ว
จริงจริง อุ้ยอยาก
เอาแล้ว
<laughs> เอาแล้ว
ถาม
โอเค
ช่างโค้กมากเลย อยากถามว่าแบบเออมาอยู่นี่แบบรู้สึกยังไง
ปั้นปั้น รู้สึกยังไง
ปิดหูถ่าแล้ว
ปิดหูพร้อม
นั่งใกล้ๆอายแล้ว มานั่งใกล้ๆอายนะเร็ว
มา
มานั่ง
เร็วเร็ว
นั่งตักไอ้ายนี่มา
เนี่ย
เออ
นั่งตักไอ้ายนี่
มามามา
มานั่งใกล้ๆอายแล้ว
มานั่งตักเราเลยนี่
เอาอีก ประมาณนาทีหนึงก็ครบแล้ว
เอออีก2 นาทีแล้ว
อันรู้ แบบรู้สึกยังไงที่มาทำงานที่นี่แบบ
ไง
เขาหันกล่องนี้แล้ว
รู้สึกแบบไหนอะ
เอา
เออ
รู้สึกแบบไหนรู้สึกอบอุ่นไหม
เป็นไงแบบผลงาน
อบอุ่นครับอบอุ่น
อบอุ่นมาก
เออ
อบอุ่นมากเลยครับ
ผลงาน
ผลงานที่ออกมา
อืม
พอใจป่ะครับ กับ
อืม
ก็
ผลงานที่ทำออกมา
พอใจนะครับพอใจ
อืม รู้สึกยังไงกับผลงานเจ้าของที่มีคนมากราบมาไหว้มีคนมา
รู้สึก รู้สึก
รู้สึกงงๆเว้าดีๆรู้สึกยังไงรู้สึกยังไงเมื่อกี้น้องแพรวบอกไปแล้ว
รู้สึกว่าผลงานของเราม
อืม
ันก็ ยังไงอะมันก็สวยงามนะที่เราได้ฝากผลงานไว้ที่นี่เพราะว่า เราก็เป็นช่างรุ่นใหม่ด้วยไงเพราะว่าถ้าเราไปสร้างในสถานที่วัดหรือว่าต่างๆงานของเรามันก็จะไม่โดดเด่นแต่ว่าถ้าเรามาสร้างที่นี่เราก็จะได้โชว์ผลงานไปด้วย แล้วก็ได้อนุรักษ์งานปั้นไปด้วยไง
อืม อืม รู้สึกภูมิใจปะ
สุดยอดครับ
มีคนศรัทธามาหลาย
สุดยอด <laughs> ครับผม
คนศรัทธาทั่วโลกเลย อืม
เอาของไอ้แพ้วอะครับเริ่มหน้าที่แรกนี่ไหม
ใช่มีคนนินทาด้วยครับ
มีนินท่า อีหยังวะ
แบบ คือมาอยู่นี่นะแบบเออสนิทไหมแบบสนิทกับพี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆคนไหมแบบ
โอ้ไม่สนิทเลยค่ะไม่สนิทเลย
เมื่อกี้พี่แพลวบอกว่าให้มาถามพี่โค้กว่า
สนิทไหม
รูปแบบลักษณะของ
อืม
องค์เล็กองค์จำลองเล็กเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนครับ
มันน่าจะเป็นแบบเป็นเราต้องยกขึ้นจากพื้นเพราะว่าพื้นดินมันต่ำไงมันระดับคนยืนด้วย มันก็ไม่สมควรนะเราก็ต้องยกเป็นทำเป็นหินขึ้นมาในระดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็สร้างให้ชูคอขึ้น มันจะได้แบบไม่ต่ำเกินไป คนมองมันจะได้ดูไม่ต่ำมันจะได้ดูแบบ
สูงสูง
น่ากราบไหว้นิดนึง
ปาโถ
สีเป็นลักษณะสีแบบไหนครับ
สีเรายังไม่ได้คุยกันครับ
อืม
แต่ว่าก็คุยรายละเอียดงานว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ก็ ติดตาม งานปั้นได้ที่ช่องทางไหนครับ
ตาม ช่องทาง
สรายุทธพุทธศิลป์
ครับผมช่องทางสลายุทธพุทธศิลป์แล้วก็
อืม
แอดมินต่างๆที่อยู่ที่นี่ครับผม
เชีย บ เชียบ
ครับผม
จะอัปเดตงานให้ชมเรื่อยๆ ครับ
อืมนอกจากพญานาคนี่คือปั้นอย่างอื่นได้ไหมแบบที่มันเป็น
ปั้นได้ครับ
ปั้นได้หมดเลย
ใช่
อื
เห็นวันนั้นแอบเห็นใน
ม
ไอ้ TikTok หรือเปล่าไม่แน่ใจเห็นวาดรูปก็สวยครับ
ใช่ใช่เขาศิลป์เขาเด็กศิลป์อยู่แล้ว
มันไม่ใช่แบบนั่นแหละแต่ว่าเราเรียนมาทุกแขนง
ครับอ๋อื
อ
แต่ว่าสายวิชาเอกก็คือเป็นงานศิลปะปูนปั้นไทย
ม
อ๋อครับผม ก็ฝากติดตามผลงานพี่โค้กด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ฝากติดตามผลงานน้องแพรวด้วยนะคะ
เออแล้วคำถามสุดท้าย
คำถามสุดท้าย
รู้สึกยังไง
รู้สึกไงกับพี่ชิดวะ
อยู่กับไอ้แพลวมาตั้งนานแล้ว
เอาเขาก็ต้องรู้สึกดีตัว
นะรู้สึกยังไง ถามแบบถามจากใจเลยโคก
รู้สึก
รู้สึกปวดหัวครับ
ปวดหัวปะ
เอาสมมติว่าอันนี้
โคกปวดหัวนะขนาดโคกอยู่นั่งกับมันขนาดนั้นนะไอ้แบบมูดจากกับมันแค่นี้นะ
พี่โคก พี่โคก
ไอ้ยังรำคาญนะ
สมมติว่าตากล้องไปออกตากล้องไปแล้วสมมตินะสมมติตากล้องไปแล้วจะที่ว่าจังได
โอ้ยรำคาญดิ
ปวดหัวมากๆ
ดูหัวมากมาก
ครับผม
อันนี้ก็ความสนุกสนานนะคะ
ครับ
โอเคครับ
ไม่